เอาไอ้นะ เฮ้ย
อาบน้ำคลายร้อนกันค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
บนดู ดูบนดู
นั่นนั่น เล่นตม
ใช้อันนี้ก็ล้อไหม เอตีนางใช้ เออ มัดไอ้ง่ายทันมัดเลย เอาไหม เออ ไอ้กันนั่นไง ปะเลย
อาบน้ำก่อนน้องแอนอาบน้ำก่อน
มามามา
วันนี้ก็ร้อนอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนาะนะคะ
โอ้ แม่แซ่เขานี่ เฮ้ย แต่ก็รอที่แอบไปตออยู่ตามมานะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ดู ดูเลยโอ้ดู โอ้ดู โอ้ดู
อาบเร็วอาบเร็ว จะได้คลายร้อน จะได้ไม่ต้องร้อนน้องแอน
ไม่เด้อนั่นไม่เด้อ บนดูไหมครับบนดู โอ้ยเด้อนี่เนี่ย เป็นใจนี่ไหม บนดูบนดูตักบนดู เออ ปะเลย อีกกูลาไม่กับกูแก่แล้ว ครับดูน ดูน ดูน ดูน
โอ้ดูนะคะ โคลนไหลลง ถังหมดแล้ว
ไม่เด้อไม่เด้อ ไปไป นะดินเหนียวเนาะ ดินเหนียว บนดูบน เดิน
กินดินทำไมน้องแอนน้องแอนกินดินทำไม
ดูบนดู บนดู
กินดินหรือเปล่านะทำไมปากเปื้อน
ต้องเทไหม นี่ แอนใจ อืม มาเป็นใจเลยจะนี่เออ
มาบนบนบนช่วยคุณตาเร็ว
ใจมันก็ลอยอยู่เยอะเอ้ย
นั่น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 จะเอาขอไปไหน
เออ
บนบนตักบนเร็ว นั่นนั่นนั่น
นี่แหละใช่เดี๋ยวอันนึงไหม ไหนเด้อนี่ ยิง นี่
เป็นอะไรน้องแอนเป็นอะไร
โอ้ยก้มมาพี่ฮะเนาะ เอาไปเด้ออันย่องนี่
อือหือ
โดนดูมัน
อ่ะบนเร็วบนเร็วบนเร็ว <laughs> ตักตักวะตักเป้าวะ
ทุ่งแล้วบนทุ่งแล้ว โอ้
ตักเร็ว
เฮ้เฮ้
ร้อนอีกแล้วนะคะ วันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะ
นี่เด้อ
เย็นนี้นะคะก็ดูนะคะ
อ่ะนี่
ท้องฟ้านะคะ เมฆหนา
แม่เด้ออยู่ไหนแม่เด้อ
ไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่าเนาะวันนี้นะคะ
เด้อสิแม่เด้อ ไหน เอ้ย
น้องแอนวันนี้ฝนตกไหมน้องแอน
นี่
ไม่รู้เลยค่ะ <laughs>
เก็บบนสูง เก็บชุน เก็บชุน บนสูง ชุน นี่ โอ้ย
น้องเอ๋ยน้องแอน
เป็น
เหยียบสายยางอย่าเหยียบเด้อ นั่นนั่นตีอะไรนั่นตีอะไร
ไม่เด้อ ดี
เหยียบซ้ายน้องแอนเหยียบน่ะ
ยก ยกเธอ
อู้เนาะ
ดี ไหม เออ
อันนั้นยกสูงหน่อยยกสูงหน่อย
โอ้ย บนสูง สูงด้วยสูง สูงสวัสดีค่ะ สวยสูงบนสูง
สวยค่ะ
เตียงด้วย ถอยถอยถอย ไหม
อาบน้ำยังไม่เสร็จเลย
ถอย เป็นอะไรนะฮะ ถอยไหม
<laughs>
โอ้ยเฮ้ยยิงคือไหม เออ เว้น อืม ลุก
คนสวย เป็นยังไงสนุกไหม
โอ้ยแม่
อุ้ยสนุกจังเลยค่ะ เย็นสบายเลยนะคะ เอา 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 ทำท่าอะไร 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 ทำท่าอะไร
เล่นเล่นนะ
ฮะ ทำท่าอะไรนี่
เล่นนะ
ทำท่าอะไร
เล่นนะ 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 ยกนะ ดี ดี เออ ยก
เหยียบซ้ายอีกแล้วนะคะ คนสวย
โอ้ ไม่เด้อ ละ นี่ ละ จ้ะ
คลิปนี้ก็ นะคะ ก็อาบน้ำนะคะ อาบน้ำคลายร้อนนะคะ ให้คนสวยนะคะ
เนี่ย
ช่วงนะคะ ช่วงบ่ายๆ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
โอ้ย โอ้ยเลย
<laughs>
โอ้ย
ก็นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย